สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหาผลบวกโดยการตั้งบวก ยังไม่มีการทดนะคะ เราเรียนในการบวกโดยการนับต่อโดยการใช้ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมแล้ว วันนี้เราลองมาเรียนอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการหาผลบวกโดยใช้การตั้งบวกนะคะ จะเป็นยังไงนะคะอ่ะครูจะมีรูปภาพให้เด็กๆดูนะคะ มีพ่อค้านะคะไปขายขนม มีขนมถ้วยแล้วก็ขนมตาลใช่ไหมคะ มีขนมถ้วยทั้งหมด สามสิบสอง ชิ้นอ่ะคุณผู้หญิงบอกว่าเอาขนมถ้วยทั้งหมดค่ะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายเดินมาบอกว่าเอาขนมตาลหกชิ้นนะคะ รวม ทั้งสองคนอะซื้อขนมไปทั้งหมดกี่ชิ้น ใช่ไหมคะ ก็คือเราต้องทำยังไง อยากรู้ว่าซื้อขนมไปทั้งหมดกี่ชิ้น เราต้องเอามารวมกัน ก็คือเอาขนมกล้วยที่ขายได้ แล้วก็จำนวนของขนมตาลที่ขายได้มารวมกัน ก็จะกลายเป็น สามสิบสอง กับ หก ใช่ไหมคะ สามสิบสอง รวมกับ หก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สามสิบสอง บวก หก เท่ากับตัวไม่ทราบค่า ก็คือตัวที่เราจะหาในขั้นตอนต่อไปนะคะอ่ะก่อนอื่นครูจอยมา หานะคะ สามสิบสอง บวก หก นะคะ ครูจอยสร้างเป็นกรอบตารางขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็ใช้เป็น จำนวนนับ สิบ นะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ แล้วก็ในหลักหน่วย หนึ่ง สอง สาม อ่า สามสิบสอง บวก หก แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นขนมถ้วย จำนวนที่ขายขนมถ้วย สามสิบสอง ขายขนมตาลที่ หก เห็นไหมคะ มีทั้งหมด สอง หลักนะ หลักหน่วยแล้วก็หลัก สิบ สามสิบสอง กับ หก ใช่ไหมคะ เรารวมกันที่หลักหน่วยก่อน หก กับ สอง เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ เราเอามารวมกันเลยก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด แปด ละ ต่อไปเรารวมในหลักหน่วยเสร็จแล้วเรามารวมที่หลัก สิบ หนึ่ง สอง สาม สามสิบ เป็นเท่าไหร่คะ สามสิบสอง รวมกับ สามสิบหก เป็น สามสิบแปด นะคะ แล้วอีกวิธีหนึ่งครูจะใช้โดยการหารเป็นค่าประจำหลักจำได้ไหมเลขโดด จะมีค่าเท่าไหร่อยู่ที่หลักที่ของเขาอยู่หลักหน่วยหลักสิบเมื่อกี้เท่าไหร่คะ สามสิบสอง กับ หก ตัวตั้งก็คือ สามสิบสอง ตัวบวกก็คือ หก เห็นไหมคะครูจอยตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะ ในการบวกการลบเราต้องตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ เอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกันในหลักหน่วยก่อน ครูจอยใช้การบวกกันในหลักหน่วยหลักหน่วยนะคะ อะไรบวกอะไร สองบวกหก ได้เท่ากับ แปด ต่อไปนะคะพอครูจอยบวกในหลักหน่วยเสร็จแล้วครูจอยก็ต้องมาบวกในหลักสิบ นะคะเมื่อกี้สามสิบสองบวกหกครูจอยบวกในหลักหน่วยแล้วสองบวกหกได้เท่ากับแปดต่อไปครูจอยมาบวกขั้นตอนที่สองครูจอยบวกในหลักสิบ สามสิบบวกกับศูนย์ สิบ เห็นไหมคะข้างหน้าเลขหกไม่มีอะไรเลยแล้วเป็นศูนย์ สิบ สามบวกกับศูนย์ได้เท่ากับ สาม เห็นไหมคะเวลาเรา พูดก็จะเป็นสามสิบเพราะว่าเลขสามอยู่ในหลักสิบจะเป็นสามสิบแต่เวลาบวกเราสามารถใช้ตัวเลขโดดมาบวกกันได้เลยนะคะเด็กๆก็จะได้คำตอบนะคะก็คือสามสิบสองบวกหกได้เท่ากับสามสิบแปดดังนั้น สามสิบสองบวกหกได้คำตอบก็คือสามสิบแปด นะคะเราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะห้าบวกห้าสิบสี่ครูจอยทำเป็นหลักให้ดูก่อนนะคะห้าสิบสี่ กับห้าบวกห้าสิบสี่นะคะตัวตั้งก็คือห้า สาม สี่ ห้า ตัวบวกก็คือเท่าไหร่เอ่ยห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสิบสี่ ห้าบวกห้าสิบสี่บวกในหลักหน่วยก่อน นะคะก็ เอาจำนวนห้ามาบวกกับสี่ก็จะได้เท่ากับเก้า แล้วก็บวกในหลักสิบก็จะได้เป็นห้าสิบ เก้าอ่ะเราลองมองวิธีการตั้งบวกดูสิคะ ตัวตั้งคืออะไรคะเมื่อกี้ ห้าบวกกับห้าสิบสี่ ก่อนอื่นเราบวกกันในหลักหน่วยก่อน นะคะขั้นตอนที่หนึ่งเราบวกกันในหลักหน่วยก่อน ห้าบวกสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เห็นไหมเวลาในการ ตั้งบวกครูจอยใช้ตัวเลขให้ตรงกันนะหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงกับหลักสิบ ห้าบวกสี่ได้เท่ากับ เก้าต่อไปเราบวกในหลักหน่วยเสร็จขั้นตอนที่สองเราทำยังไงคะเรามาบวกในหลักสิบ นะคะเมื่อกี้ห้าบวกสี่เราบวกในหลักหน่วยห้าบวกสี่ได้เก้าละต่อไปเรามาบวกที่หลักสิบข้างบนก็คือศูนย์ สิบกับข้างล่างอีกห้าสิบก็เป็นศูนย์บวกห้าได้เท่ากับ ห้า นะคะดังนั้นนะคะห้าบวกห้าสิบสี่ได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบเก้า นะคะในการบวกเด็กๆจำไว้เลยนะคะ การบวกเราต้องตั้งหลักตัวเลขให้ตรงกันหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลักสิบตรงกับหลักสิบแล้วเด็กๆจะได้ผลบวกที่ถูกต้องนะคะ อ่าต่อไปเราลองมาดูผลบวกของยี่สิบสามกับสามสิบ นะคะอ่ะยี่สิบสามตัวตั้งคือยี่สิบสามตัวบวกก็คือสามสิบ ขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงนะบวกในหลักหน่วยก่อนสามบวกศูนย์ได้เท่ากับสาม ต่อไปในหลักสิบก็คือยี่สิบกับสามสิบแต่เรานำจำนวนตัวเลขมาทำการบวกกันเลยก็จะได้เป็นสองบวกสามได้เท่ากับห้าเป็นห้าสิบเพราะอยู่ในที่หลักสิบใช่ไหมคะหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบกับสามหน่วยเป็นยี่สิบสามบวกสามสิบได้เท่ากับห้าสิบสามอ่ะเราลองมาตั้งบวกดู ว่าจะได้คำตอบตรงกันไหมนะคะยี่สิบสาม บวกกับสาม สิบ เห็นไหมคะ เห็นไหมตัวตั้งตัวบวกเสร็จแล้วขีดเส้นปิดนะ เพื่อให้รู้ว่าเราจะทำการบวกสองตัวนี้แล้วนะคะ จากนั้นเรามาหาผลบวกกันดู สามบวกศูนย์ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราบวกในหลักหน่วยก่อน สามบวกศูนย์ได้เท่ากับสาม พอเราบวกในหลักหน่วยเสร็จเราทำยังไงคะ เราไปบวกในหลักสิบ นะคะ เมื่อกี้สามบวกศูนย์ได้สาม ต่อไปเราบวกที่หลักสิบ หลักสิบอะไรบวกกัน สองสิบบวกกับสามสิบใช่ไหมคะ แต่เรา ใช้ตัวเลขมาบวกกันตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าก็คือจำนวนเลขโดดของค่าประจำหลักของเขาก็คือสองบวกกับสามก็จะได้เท่ากับ ห้า ดังนั้น ยี่สิบสาม บวก สามสิบ ได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบสาม เห็นไหมคะ เวลาเราพูดเราพูดพูดตามหลักเลย ห้าสิบสาม ห้า อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น ห้าสิบ ห้าสิบสาม นะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าในการหาผลบวกโดยการตั้งบวกนะคะ เราสามารถหาได้โดยการต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันก็จะได้คำตอบนะคะคุณครูจะอยากให้เด็กๆลองฝึก ตั้งโจทย์เองนำตัวเลข เป็นตัวบวกแล้วก็ ตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกนำมาบวกกันเพื่อหาคำตอบดูนะคะแล้วเด็กๆก็จะได้คำตอบที่ต้องการนะคะแล้วเราพบกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ